สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน๊ะนะคะ ขอแนะนำให้ชมกับบ้านราคาถูกๆค่ะทุกท่าน คุ้มเลยทีเดียวค่ะ บ้านแปลงนี้นะคะ ราคาแค่ 950,000 บาทเท่านั้นค่ะ บ้านประวัติดีมีความปลอดภัยค่ะ สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะคะ บ้านเดี่ยวหมู่บ้านยูตะ1ค่ะ พื้นที่ 50 ตารางวาค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลช่องสาริกา อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีนะคะ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขก ตั้งอยู่ในแหล่งของชุมชน มีตลาดสด มีเซเว่น มีโลตัส อยู่ใกล้แหล่งงานมากมายเลยค่ะ ราคาถูกสุดๆ กู้ได้เกิน มีเงินเหลือหลายแสนเลยค่ะ 950,000 บาทเท่านั้นนะคะ จะซื้อไว้สำหรับการอยู่อาศัยก็ได้ ปล่อยเช่าก็ได้ หรือจะทำกำไรก็มีกำไรนะคะ อาจจะรีโนเวทสักนิด เปลี่ยนสีสักหน่อยนะคะ สนใจติดต่อทักคุยและนัดชมพื้นที่ติดต่อทักได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ